ช่องลุงมู๋ YouTube สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำเครปเย็นนะครับ เครป แช่ตู้เย็นกินนะครับ สดชื่นสดชื่นนะครับแล้วก็จะมี ซอสสตรอเบอรี่นะครับ หรือใครจะเป็นซอสบลูเบอรี่ซอสส้มก็ได้นะครับ ก็ผลไม้ตามชอบนะครับ วันนี้เป็นองุ่นไร้เมล็ดครับ ก็มาดูส่วนผสมกันนะครับ ส่วนผสมตามนี้เลยนะครับ ใช้แป้ง2อย่างนะครับ แป้งเค้กแล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะครับ ก็ในนี้ก็จะเป็นแค่แป้งเค้กแล้วก็แป้งอเนกประสงค์ผสมกันนะครับ ก็ คนให้เข้ากันหน่อยนะครับ แล้วก็ ตอกไข่ใส่เข้าไปนะครับ จริงๆก็ใส่ทุกอย่างเข้าไปคนทีเดียวก็จบนะครับ ตอกไข่ฟองที่1 2 3 4ตามมาเลยนะครับ ครับ แล้วก็ ตีให้ไข่แตกแล้วก็ผสม กับแป้งนะครับ ให้เข้ากันนะครับ ก็ไม่ต้องตีฟูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่อย่างอื่นเข้าไปอีกนะครับ ก็ใส่เกลือน้ำตาลนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็วันนี้ใช้นมข้นจืดนะครับ ใครจะใช้นมสดจืดเฉยๆก็ได้นะครับ วันนี้เป็นนมข้นจืดจะได้เพิ่มความมันความหอมนะครับ ครับ คนให้เข้ากันนะครับ นี่ก็ตามด้วย วานิลานะครับ วานิลาแล้วก็ เพื่อความหอมนะครับ ดับกลิ่นคาวไข่นะครับ ก็น้ำมันนะครับ น้ำมันคาโนล่า น้ำมัน พืช น้ำมัน ทานตะวัน น้ำมันรำข้าวก็ได้นะครับ ยกเว้นน้ำมันปาล์มนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ ครับ คนๆให้เข้ากันนะครับ ให้แป้งละลายนะครับ แล้วก็ นำไปกรองนะครับผม กรองเพื่อที่เนื้อเครปเราจะได้เนียนนะครับ ก็ก่อนจะกรองก็คนให้หน่อยให้แป้งเขา ขึ้นมานะครับ ครับ ตอนนี้แป้งจะตกอยู่ที่กระชอนนะครับ ที่เรากรองก็ คนๆนะครับ ให้เขาลงไปนะครับ ครับ ที่กรองนี้ก็เพื่อที่จะให้เนื้อแป้งเราเนียนนะครับ เนื้อตัวเครปเรานะครับ เวลาไปทอดนะครับ ครับ อันนี้หลังจากกรองแล้วนะครับ ครับ ก็จะใส่สีเข้าไปสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ใส่นิดนึงก็จะได้สีชมพูนะครับ เพราะว่าวันนี้เราราดซอสสตรอเบอรี่มันจะได้เข้ากันเป็นสตรอเบอรี่นะครับ ครับใส่สีเข้าไปนิดนึงแล้วก็คนให้เข้ากันครับ ถ้าใครทำเครปเป็นแบบทุเรียนก็ใส่สีเหลืองนะครับ สีเป็นสีผสมอาหารนะครับ สีทานได้นะครับ ครับ หลังจากคนเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็ได้เนื้อแบบนี้เราก็จะพักไว้นะครับ ก็ปิดฝาพักไว้จะใช้แรปพลาสติกแรปหรือว่าฝาปิดก็ได้นะครับ หลังจากพักแล้วก็จะได้เนื้อข้นขึ้นมานิดนึงนะครับ ตามนี้เลยครับ เราก็จะ นำไปทอดนะครับ เนื้อเนียนสวยแล้วครับ ครับผมไปทอดนะครับ กระทะเทฟลอนนะครับ ตั้งไฟ ใครจะเป็นกระทะทอดเครปทั่วๆไปก็ได้นะครับ ทอดเครปแต่วันนี้ไม่มีกระทะทอดเครปใช้กระทะเทฟลอน ซึ่งมันกว้างพอดีนะอันนี้กว้าง 9 นิ้วนะครับ ใส่เข้าไป ต้องไฟอ่อนๆนะครับ อย่าไฟร้อนมากนะครับ ถ้าไฟร้อนมาก ตอนเทลงไปแล้วแป้งสุกมันจะกลิ้งไม่ได้นะครับ ตอนนี้ไฟอ่อนๆกระทะไม่ร้อนมาก น้อยไปก็เติมเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ครับ แล้วก็กลิ้งให้เขาทั่วนะครับ แล้วก็ทอดไปจนสุกนะครับ จริงๆไม่น่าเรียกว่าทอดนะครับ เพราะไม่ได้ใส่น้ำมัน ทอดแป้งเครป ครับ ไฟอ่อนๆให้เขาสุกนะครับเพื่อ จะได้ไม่ไหม้สีจะได้สวยนะครับ ครับ ก็ขณะที่ทอดนี่ก็ไฟมันร้อนเฉพาะตรงกลางแล้วก็ขยับขอบๆให้โดนไฟด้วยนะครับ วิธีสังเกตว่าแป้งสุกหรือยังนะครับ ก็ดูตรง กระทะนั้นในแป้งในกระทะนะครับ ว่ามันเป็นฟองขึ้นมานะครับ เป็นฟอง พองขึ้นมานะครับ ทั่วแผ่น แล้วก็ผิวของ ตัวเครปจะแห้งๆนะครับ นั่นคือสุกนะครับ อันนี้แผ่นแรกๆนะครับ กระทะยังไม่ ร้อนยังไม่ได้ที่นะครับ ครับก็ทอดมันจนสุกนะครับ หลังจากที่เขาสุกจนทั่วแล้วเห็นมีฟองขึ้นนะครับ เราแซะข้างๆนิดนึงแล้วก็เทเขาก็จะหลุดออกมาจากกระทะเลยนะครับ เพราะกระทะเทฟลอนมันไม่ติดอยู่แล้วนะครับ ครับ เนี่ยข้างหน้าเซตตัวแล้วก็แห้ง แล้วก็ตรงก้นเป็นฟองขึ้นมาก็สุกให้ทั่วนะครับแซะออกแล้วก็เทออกใส่ ตะแกรงไว้นะครับ พักให้เขาเย็นนะครับ ตามนี้เลยครับ ทอดไปจนเสร็จนะครับ หลังจากทอดจนเสร็จแล้วนะครับเอามาเรียงไว้ในถาดนะครับ สลับซ้ายขวาเพื่อที่จะหยิบใช้สะดวกนะครับ ครับ เราพักตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้มาตี วิปปิ้งครีมนะครับ วันนี้ใช้วิปปิ้งครีมวิปเดลี่นะครับ เป็นรสจืด เราก็จะใส่ น้ำตาลไอซิ่งไปนะครับ ครับวิป 400 กรัมนะครับ น้ำตาลไอซิ่ง 40 กรัมนะครับ จริงๆตรงนี้ ต้องหยดวานิลาเข้าไปนิดนึงเพื่อความหอมนะครับ ลุงหมูลืมครับลุงหมูลืมไม่ได้หยดวานิลาเข้าไปนะครับ ก็ตีจนแน่นเลยครับให้เขา firm ขึ้นมานะครับ ตอนเริ่มแรกก็ช้าๆหน่อยอย่ายกหัวตะกร้อนะครับเดี๋ยวกระเด็นนะครับ แล้วก็ตี เพิ่ม speed ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ครับหลังจากตีมาสักพักหนึ่งก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ firm ขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับเป็นครีมเป็นโยเกิร์ตแล้วก็เป็นครีมแน่นขึ้นนะครับลุงหมูจะเอาพอแค่นี้นะครับผม แค่นี้ได้แล้วครับอย่าตีนานไปกว่านี้นะครับถ้าตีนานไปกว่านี้วิปปิ้งครีมเราจะแยกชั้นนะครับถ้าแยกชั้นเราใช้ไม่ได้เลยครับ ครับผม เนื้อแน่นได้แล้วครับ วิปปิ้งครีมหลังจากตีแล้วเรียกว่าวิปครีมนะครับ วิปครีมตัวนี้ เราจะนำไป ใส่ในเครปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปประกอบร่างกันนะครับ จริงๆตัวนี้เป็นพื้นฐานนะครับในการทำเครปเค้กที่เป็นปอนด์ก็ได้นะครับ ครับเรามาประกอบร่างกันวันนี้ลุงหมูจะเอาใส่เป็นถ้วยนะครับใครจะทำเป็นเค้กเครป เค้กเป็นปอนด์ก็ได้นะครับ ก็เป็นแผ่นแล้วก็ทาวิปครีมแล้วก็ สลับกันทุกชั้นจนสดเสร็จเลยนะครับ วันนี้จะทำเป็นถ้วยแล้วก็ห่อง่ายๆนะครับ ใครจะใส่ผลไม้ตามชอบก็ได้นะครับผลไม้หั่นชิ้นเล็กๆใส่เข้าไปด้วยนะครับ ครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตักวิปครีมเข้าไปนะครับ ตามชอบนะครับมากน้อย ครับอย่างที่บอกตอนนี้เราจะใส่ผลไม้ตามชอบได้นะครับ หั่นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่เข้าไปแช่เย็นกินชื่นใจนะครับ ครับหลังจากใส่วิปเข้าไปเราก็จะห่อเขา รอบเลยครับ ครับก็ห่อให้ทั่วนะครับ ห่อโดยรอบเลยนะครับ ห่อเข้ามานะครับ ครับแล้วก็ ตรงที่อยู่ด้านบนเนี่ยเราจะเอาลงข้างล่างนะครับ เพราะเราจะเอาด้านล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ upside down นะครับ ก็เอาถ้วยมาอีกใบหนึ่ง แล้วก็คว่ำเขาลงนะครับ ครับก็จะด้านล่างมาอยู่ด้านบนนะครับตอนนี้เราก็เรียกว่าแอป upside down นะครับ ครับได้ตามนี้เลยครับผม สวยบ้างไม่สวยบ้างก็แต่อร่อยนะครับ ก็ทำจนเสร็จนะครับ แล้วก็ นำไปแช่เย็นให้วิปเซตตัวนะครับ แล้วถึงมา กินกับพวกผลไม้ซอสราดนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยครับผม ครับ นำไปแช่เย็นนะครับ ให้เซตตัวทำให้หมดแล้วก็ไปแช่เย็นนะครับ ครับมาดูแล้วครับนี่ลุงหมูแช่เย็นมาแล้ว2 ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูเนื้อดูชิมกันนะครับ ครับวันนี้ใช้ซอสสตรอเบอรี่นะครับ จะเป็นซอสบลูเบอรี่ซอสส้มก็ได้นะครับ แล้วก็ผลไม้ตามชอบนะครับใครจะเป็นสตรอเบอรี่เป็นบลูเบอรี่หรือเป็นอะโวคาโด อะไรก็ได้ครับ ตามชอบเลยครับ หรือไม่ต้องใส่อะไรเลย กินเฉพาะเครปกับวิปครีมก็อร่อยมากๆเลยครับ อันนี้ใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ สามารถนำไปปรับปรุงทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่งด้วยอย่างอื่นก็ได้นะครับ เป็นลูกกีวีหั่นสวยๆสีเขียวก็ เพิ่มสีสันได้นะครับ แต่ตรงผลไม้นี่อาจจะมีรสเปรี้ยวนิดๆ มันก็เข้ากันกับมีเปรี้ยวมีหวานนะครับ ครับ อันนี้คือราดให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ไปปรับปรุงเป็นอย่างอื่นได้นะครับ ครับเดี๋ยวลองชิมกันเลยครับ ดูเนื้อวิปข้างในนะครับ เครปนุ่มนะครับ ครับ ฉ่ำๆนะครับ แช่เย็นมาแล้ว2 ชั่วโมงครับ ชิมกันเลยดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ ฉ่ำมาก โอ้โห น่าทาน ชิมเลยครับ อร่อยครับ มีความหวาน ความเปรี้ยวจากซอส จากองุ่น แล้วก็ วิปมีความมันนะครับ ตัวแป้งเครปแช่เย็นมาแล้ว2 ชั่วโมงเขายังนุ่มอยู่นะครับ ยังนุ่มมากๆอยู่เลยนะครับ ลองทำกันดูนะครับผม ไม่ยากเลยนะครับ ลุงหมูทำได้ใครก็ทำได้นะครับ เครปเค้กเย็นๆนะครับ อร่อยมากเลยครับ ครับ ราดเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับเครปเค้กนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ เครปเย็นนะครับ ลองทำกันดูนะครับลุงหมูทำได้ใครก็ทำได้นะครับ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอชุดต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ